ลุงในเจ้าวันที่สิบหกมันแต่เป็นจังไดเงาลายมัน ลุงปีก็มีเจ็ดโมงวันนี้มาถ่ายห้าง คือก็ตึกเข้ามาออกทางกำก็แม่นเยาะลูกค้าก็ได้มาไปไว้ที่ตาฮือเยาวชน ตาฮือกวนหนุ่ม เงาลายในในได้เป็นจังไหน เสียงลุงปีก็หับมาลอยๆยาวกัดก็กัด เงาลายเป็นจังไหนลูกค้าก็นุกนุ่งชุดจีนนี่ ขอบคุณอ่ะ อ่าลูกค้าเขาเนี่ย สองก็ผมเอง อ่ะตาเฮือเยาวชน
อยากจะสวยก็หนาวกูก็นอนกระถอด
โอ้หนาวมากเลย
หนาวแล้วหนูใส่ชุดอย่างนี้คิดดู หนาว
มาเหยาะมาเหยาะลูกค้าเขาลงมาเหยาะ อ่าลูกค้ามาในปุ่นคือก็แมนข้าวเข้าฝั่งมันขึ้นเอาก็ไม่ได้ ที่ห้างดีมันนาย เป็นมานั่งด้วยบรรยากาศมันชิวๆนี่สาวๆนั่งกันในก็เหลียวนี่มานั่งด้วยบรรยากาศมันก็เหลียวนะ อืมลูกค้ามาหมดละกำจุ่มไถ่มันเขาได้ เดี๋ยวอันเขาก็ไถ่ตาเลือดีไว้หมดเขามาจอดแล้วก็ ลำไหนลำไหน อ่าลำไหนมาไหน เงาลายลุงปีก็จังไหนติ๊กติ๊กก้อยลุงปีอะไรไหนต้องเชิดโทษเนี่ย อืม เป็นไหนติ๊กติ๊กเอากัดก็กัดคนหลังมากัดงานงานเอา สองก็นายเจเฮอเด็กเขาจอดแล้ว ก็เขาจอดแล้วอันเขาไปไทยทางที่ผู้นำบน ผู้นำในที่สะพานกงกงบนนะ กว่าไทยก็บน งะเฮอเด็กจอดอย่า ลุงปีก็มาอยู่โอ้เฮอเปิ้น อายหมอกให้แมนพ้องแคมมันพาหน่อยได้ <coughs> แดดออกมานะปุ่น เข้ามากันในแท็กสองก็ผัวเม